สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินของโบรก Weltrade นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือคุณต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบ Weltrade เมื่อมาถึงหน้าหลักหน้านี้แล้ว ให้คุณกดไปที่ฝากครับ ทำตามในรูปไปนะครับ เมื่อกดขั้นตอนฝากเสร็จแล้วให้เรากดเลือกหัวข้อถอนเงิน การถอนเงินตรงนี้เราจะถอน โดยใช้ Thaiexchanger ซึ่งเวลาในการถอนก็จะอยู่ที่ประมาณ 30-1 ชั่วโมงครับ เมื่อเรามาถึงหน้าถอนเงิน ตรงนี้ให้เราเลือกบัญชีที่เราต้องการถอนครับ ของผมก็อันนี้ บัญชีไมโครนะครับ จำนวนเงินอย่างผมต้องการถอนหมดเลยก็กดติ๊ก แล้วก็กดยืนยัน หลังจากนั้น เขาก็จะให้เรา กรอกข้อมูลของเราลงไป ตรงนี้ปุ๊บสำหรับท่านบางท่านนะครับที่ทำการถอนเป็นครั้งแรกให้กดที่ตั้งค่าก่อน จากนั้นใส่บัญชีผู้รับ ตรงนี้ ชื่อคุณอะไรก็ใส่ไปเสร็จแล้วก็ธนาคาร ผู้รับคือธนาคารอะไรก็ใส่ไป จากนั้นก็กด เพิ่มครับ สำหรับท่านที่ทำขั้นตอนตรงนี้เสร็จแล้วให้กดเลือกตรงนี้ ที่เราตั้งไว้ แล้วกดลำดับขั้นตอนการ หลังจากกดเสร็จแล้วปั๊บ ทาง Weltrade นะครับเขาก็จะส่งรหัสการถอนเงินมาที่อีเมลเรา อย่างรหัสถอนของผมก็จะอยู่ที่1257ผมก็กดกลับไปถอน เอาเลข4หลักมาใส่ตรงนี้นะครับ1257กดยืนยัน ปั๊บเสร็จแล้วพอมาถึงหน้านี้ สำคัญนะครับตรงนี้สำคัญ ให้ก๊อปข้อความตรงนี้ไว้เลยจะได้ไม่ยุ่งยากในขั้นตอนการกรอกต่อไป สักครู่นะ ผมก็จะทำการลากก๊อป แค่นี้พอแค่นี้พอ ค่อนข้างใช้ยากนะครับ iPhone ปั๊บกดคัดลอก เสร็จแล้วก็มากดตรงคำว่าคลิกลิงก์ แนะนำให้กดค้างไว้นะครับแล้วเปิดหน้าต่างใหม่ เปิดในแท็บใหม่ จะได้สะดวกต่อการมาดูข้อมูล ตรงนี้ผมก็ใส่รหัสของผม ต่อไปตรง password ขออนุญาตปิดไว้หน่อยนะครับ หลังจากกรอกเสร็จแล้วปั๊บก็จะมาโผล่ที่หน้านี้ เราก็จะมาดู rate ฝากแล้วก็ rate ถอนนะครับ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่า โอเคชัดขึ้นแล้ว rate ฝาก 36 rate ถอน 35 วันนี้ก็จะได้ rate ถอนอยู่ที่ 35 บาทนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง จากข้อมูลตรงที่เราก๊อปไปอะเลข ID อ้างอิงในการถอนอะยาวๆอะแล้วก็มาใส่ตรงนี้ กดวาง มันจะง่ายต่อการพิมพ์ เบอร์มือถือ ก็ใส่เบอร์เรา ชื่อนามสกุลตรงกับบัญชีเทรดดูยังไง อย่างที่ผมบอก ก็ใส่ชื่อภาษาอังกฤษ เอ๊ะของผมต้องดูหน้าที่แล้ว อย่าเพิ่งนะกดกลับไปดูหน้าที่แล้วก๊อปจะง่ายกว่า คัดลอกแล้วก็สลับหน้าครับ กดวาง หมายเลขบัญชี Weltrade หมายเลขบัญชี Weltrade ตรงนี้ไม่ใช่หมายเลขบัญชีที่ใช้เทรดนะครับ แต่เป็น ID ลูกค้า ที่อยู่ตรงนี้นั่นเอง 258545นี่จำง่ายๆ 258545 ของคุณเลขอะไรก็ใส่ไปนะครับ เมื่อกรอกนี้เสร็จแล้วจำนวนเงินที่ต้องการถอน เอ๊ะผมจำไม่ได้ผมต้องการถอนเท่าไหร่ ก็กลับมาดู ปึ๊บ ถอนจำนวนเงิน 95.36 US ก็กรอกตรงนี้ไปว่า 95.36 แค่นี้พอ เลขบัญชีธนาคารที่ใช้รับเงินนะครับก็กรอกไปเลยเลขอะไร ธนาคารตรงนี้ธนาคารอะไร ก็จะมีให้เลือก หลังจากที่ท่านทำการกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กดที่ submit แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้น จะมี SMS แจ้งเตือนมาที่เบอร์มือถือของเราว่าท่านได้ทำการถอนเรียบร้อยแล้ว โอเคขอบคุณครับ